จากเวียดนามถึงอัฟกานิสถานในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา อาวุธทางทหารชิ้นหนึ่งได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่อยู่บนพื้นดินอย่างต่อเนื่อง สามารถบินวนรอบเป้าหมายได้อย่างน่ากลัวนานหลายชั่วโมง และปล่อยพลังการยิงที่ทำให้พื้นสั่นสะเทือน ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะมาเจาะลึกเครื่องบิน Lockheed AC-130 เราจะสำรวจนวัตกรรมและกระบวนการที่นำไปสู่การสร้างและความสามารถของมัน Lockheed AC-130 คือยักษ์ใหญ่ที่น่าเกรงขามแห่งท้องฟ้า คุณคงไม่อยากเห็นมันปรากฏขึ้นเหนือหัวคุณ นี่คือสิ่งที่ใกล้เคียงกับป้อมปราการลอยฟ้ามากที่สุด มันติดอาวุธจำนวนมากและไม่สามารถยิงพร้อมกันได้ เพราะแรงสะท้อนกลับที่มหาศาล และในหลายโอกาสมันได้ช่วยชีวิตผู้คนที่อยู่บนพื้นดิน นี่คือเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่ดุดัน ซึ่งมักใช้สำหรับการสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้สำหรับทหารบนพื้นดิน และได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญในทุกความขัดแย้งที่สำคัญตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สำคัญที่สุดในกองทัพสหรัฐ เมื่อสงครามเวียดนามดำเนินไป ชาวอเมริกันก็ตระหนักว่าการต่อสู้จะแตกต่างจากความขัดแย้งอื่นๆที่พวกเขาเคยเผชิญมา กลยุทธ์ที่เวียดกงใช้มักจะหมายความว่าทหารบนพื้นดินต้องการการสนับสนุนทางอากาศที่ใกล้ชิดและต่อเนื่อง สิ่งนี้จึงนำไปสู่เครื่องบินโจมตีติดปืนแบบปีกคงที่ ซึ่งสามารถให้พลังการยิงได้มากกว่าเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินขนาดเบาถึงกลาง ในขณะที่ยังคงอยู่ในสนามรบได้นานขึ้น เครื่องบินลำแรกคือ Douglas AC-47 ในตำนาน ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเป็นเพียงเครื่องบินขนส่ง ซี สี่สิบเจ็ด ที่ได้รับการดัดแปลงโดยมีการเพิ่มปืนเพื่อยิงออกทางหน้าต่าง มันอาจฟังดูธรรมดา และในหลายๆด้านมันก็เป็นเช่นนั้น เพราะไม่เคยมีอะไรแบบนี้ถูกนำมาใช้มาก่อน แต่ AC สี่สิบเจ็ด กลับประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในช่วงสงครามเวียดนาม และในไม่ช้าก็มีการเรียกร้องให้สร้างเครื่องบินโจมตีติดปืนโดยเฉพาะ ในทางเทคนิคแล้ว เครื่องบินโจมตีติดปืนไม่ได้เป็นของใหม่ โดย Boeing วาย บี สี่สิบ Flying Fortress และ Consolidated เอ็กซ์ บี สี่สิบเอ็ด ต่างก็ถูกใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อเป็นเครื่องบินคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด และ North American บี ยี่สิบห้า Mitchell ที่ได้รับการดัดแปลงก็มักใช้เพื่อโจมตีเรือในมหาสมุทรแปซิฟิก คำว่า Gunship โดยพื้นฐานแล้วหมายถึงเครื่องบินที่มีอาวุธหนักติดตั้งอยู่ด้านข้าง ในแง่ของคนทั่วไป นั่นแปลว่าปืนใหญ่ที่ยิงจากด้านข้าง ในขณะที่เครื่องบินทิ้งระเบิด หรือเครื่องบินโจมตีแบบดั้งเดิม จะยิงกราดเป้าหมาย ซึ่งหมายถึงการบินผ่านเป้าหมายซ้ำๆเป็นเส้นตรง แต่เครื่องบินโจมตีติดปืน มักได้รับมอบหมายให้บินวนรอบเป้าหมาย และโจมตีมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่เราจะพูดถึง AC-130 เราต้องเริ่มต้นด้วย ซี หนึ่งสามศูนย์ Hercules ซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งทางทหารแบบเทอร์โบพรอป สี่ เครื่องยนต์ ที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบหก ในช่วงกว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา เครื่องบินนี้ได้กลายเป็นเครื่องบินขนส่งที่ใช้ในเขตสงคราม แต่ก็มักใช้ในบทบาทด้านมนุษยธรรมทั่วโลกด้วย ทุกวันนี้เป็นเครื่องบินที่ผลิตอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในกองทัพอากาศสหรัฐ ด้วยความสำเร็จของ Douglas AC สี่สิบเจ็ด กองทัพอากาศสหรัฐก็กระตือรือร้นที่จะขยายการใช้เครื่องบินโจมตีติดปืน และโครงการที่จะดัดแปลง ซี หนึ่งสามศูนย์ ที่มีอยู่ให้เป็น AC หนึ่งสามศูนย์ ก็เริ่มขึ้นที่ฐานทัพอากาศ Wright Patterson ในเดทัน โอไฮโอ และโครงการนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ Project Gunship สอง การเพิ่มเติมอย่างสร้างสรรค์ได้แก่ กล้องมองภาพกลางคืนแบบ Direct View อุปกรณ์อินฟราเรดแบบมองไปข้างหน้าในยุคแรกๆ พร้อมกับปืนกลขนาดเล็ก และปืนใหญ่หมุนที่ติดตั้งไว้ที่ด้านซ้ายของเครื่องบิน คอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงแบบอนาล็อกที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะ ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยผู้บังคับการกองบิน อาร์ เอ เอฟ ชื่อ ทอม พิงเคอร์ตัน ที่ห้องปฏิบัติการอากาศยานของ ยู เอส เอ เอฟ ที่ไรท์แพทเทอร์สัน การทดสอบเบื้องต้นส่วนใหญ่ดำเนินการที่สนามบินเอ็กลินในฟลอริดา โดย AC หนึ่งสามศูนย์ ลำแรก ถือว่าพร้อมสำหรับการทดสอบการรบในเดือนกันยายน หนึ่งเก้าหกเจ็ด และมาถึงฐานทัพอากาศนาตรังในเวียดนามใต้ หลังจากนั้นไม่นาน และมีการดัดแปลงเพิ่มอีก เจ็ด ลำในปี หนึ่งเก้าหกแปด และอีก สิบ ลำในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สำหรับเครื่องบินที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบินลำอื่น AC หนึ่งสามศูนย์ และ ซี หนึ่งสามศูนย์ Hercules มีความคล้ายคลึงกันหลายอย่าง AC หนึ่งสามศูนย์ มีลูกเรือถึง สิบสาม คน เครื่องบินมีความยาว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า เมตร มีปีกกว้าง สี่สิบจุดสี่หนึ่ง เมตร และมีน้ำหนักบรรทุกสูงสุดที่ เจ็ดหมื่นสามร้อยเจ็ด กิโลกรัม เครื่องบินโจมตีติดปืนนี้ได้มีการพัฒนาอย่างมากในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา โดยเครื่องบินรุ่นแรกได้ถูกกำหนดชื่อเป็น AC หนึ่งสามศูนย์ เอ Spectre ตามมาด้วย AC หนึ่งสามศูนย์ อี Spectre AC หนึ่งสามศูนย์ เอช Spectre และ AC หนึ่งสามศูนย์ ยู Spooky ซึ่งทั้งหมดนี้ได้ปลดประจำการแล้ว รุ่นที่ยังคงปฏิบัติการอยู่คือ AC หนึ่งสามศูนย์ ดับเบิลยู Stinger ทู และ AC หนึ่งสามศูนย์ เจ Ghost Rider ราคาต่อหน่วยของเครื่องบินลำล่าสุดนี้คาดว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ ตัว โดย AC หนึ่งสามศูนย์ ยู ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอป Allison ที ห้าสิบหก เอ สิบห้า และ AC หนึ่งสามศูนย์ เจ ใช้ Rolls-Royce เอ อี สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี สาม ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับใบพัดแบบ สี่ ใบพัดความเร็วคงที่แบบย้อนกลับได้ ทำให้ AC หนึ่งสามศูนย์ มีความเร็วสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินสูงสุด สี่พัน กิโลเมตร หรือ สองพันห้าร้อย ไมล์ ซึ่งเป็นระยะทางโดยประมาณจากลอนดอนถึงไคโร AC หนึ่งสามศูนย์ สามารถเปิดฉากการโจมตีอย่างต่อเนื่อง บนจุดใดจุดหนึ่งบนพื้นดินได้ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Pylon Turn การ pylon turn ถูกใช้ครั้งแรกในการแข่งขันทางอากาศในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ และโดยพื้นฐานแล้วต้องการให้เครื่องบินบินวนรอบจุดที่กำหนด เพื่อให้ถือเป็นการ pylon turn ที่แท้จริง ปีกของเครื่องบินจะต้องชี้ไปที่จุดเดียวกันบนพื้นดิน เทคนิคนี้สามารถใช้เพื่อส่งต่อข้อความหรือส่งเสบียงไปยังพื้นดิน หรือในกรณีของ AC-130 คือการส่งมอบการโจมตีที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องไปยังสิ่งที่ปีกนั้นชี้ไป และด้วยวิธีการโจมตีนี้เองที่ทำให้อาวุธหลักของ AC-130 ตั้งอยู่บนด้านซ้ายของเครื่องบินเท่านั้น เมื่อเครื่องบินถูกดัดแปลงครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พวกมันมาพร้อมกับปืนกลขนาดเล็ก เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร จี เอ ยู สอง เอ สี่ กระบอก และปืนใหญ่หมุน เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan หก กระบอก ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สี่ กระบอก แต่ต่อมาได้มีการอัปเกรด รวมถึงปืนใหญ่ เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ยี่สิบ มิลลิเมตร สอง กระบอก และปืนใหญ่ Bofors แอล หกสิบ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร หนึ่ง กระบอก และปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร หนึ่ง กระบอก แต่นั่นก็ยังค่อนข้างล้าสมัยอยู่ สองรุ่นที่ยังคงปฏิบัติการอยู่ในปัจจุบันคือ AC-130 ดับเบิลยู Stinger ทู และ AC-130 เจ Ghost Rider ซึ่งทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับปืนใหญ่อัตโนมัติ จี เอ ยู ยี่สิบสาม ทับ เอ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร หนึ่ง กระบอก และปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร หนึ่ง กระบอก นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธ Gunslinger ซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งเจ็ดหก Griffin และกระสุน จี บี ยู สี่สิบสี่ ทับ บี Viper Strike และสุดท้ายคือขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ที่ติดตั้งที่ปีก ระเบิดขนาดเล็ก จี บี ยู สามสิบเก้า และ จี บี ยู ห้าสิบสาม เมื่ออาวุธทั้งหมดกำลังยิงลงมาจากท้องฟ้า และขณะที่มันกำลังบินวนรอบๆ เหมือนสัตว์ที่กำลังตามล่าเหยื่อ มันไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไมเครื่องบินโจมตีติดปืนนี้ถึงประสบความสำเร็จอย่างมาก จำนวนอาวุธที่มากมายของมันก็มาพร้อมกับปัญหาบางอย่าง ประการแรกและสำคัญที่สุดคือแรงสะท้อนกลับมหาศาลที่รู้สึกได้เมื่อปืนทั้งหมดนั้นกำลังยิงพร้อมกัน แรงสะท้อนกลับจากปืน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรนั้นรุนแรงมากจนต้องมีโครงป้องกันอยู่รอบๆ เพื่อปกป้องพลปืนที่อยู่ด้านหลัง และลูกเรือจะระมัดระวังที่จะไม่ยิงปืน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และ สามสิบ มิลลิเมตรพร้อมกัน เพราะแรงมหาศาลที่มันกระทำต่อโครงสร้างเครื่องบิน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะควบคุม เมื่อพลังการยิงทั้งหมดนั้นกำลังเทออกมา และเมื่อพิจารณาว่าอาวุธตั้งอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งหมายความว่าแรงสะท้อนกลับตามธรรมชาติของการยิงปืน มีแนวโน้มที่จะดันจมูกไปทางขวา และออกจาก pylon turn ที่นักบินพยายามรักษาไว้ ไม่เหมือนเครื่องบินทหารสมัยใหม่ส่วนใหญ่ AC-130 อาศัยการเล็งด้วยสายตา แต่มันก็ยังมาพร้อมกับชุดเซ็นเซอร์ที่ดีที่สุด เพื่อช่วยให้ผู้ที่อยู่บนเครื่องทำงานได้ ชุดเซ็นเซอร์นี้รวมเซ็นเซอร์โทรทัศน์ เซ็นเซอร์อินฟราเรด และเรดาร์เพื่อระบุเป้าหมายบนพื้นดิน แต่ยังสามารถระบุตัวตนทางสายตาหรือทางอิเล็กทรอนิกส์ของกองกำลังฝ่ายเดียวกันบนพื้นดินได้ด้วย มันยังใช้ เอ เอ็น เอ พี คิว หนึ่งแปดศูนย์ เป็นเรดาร์ Synthetic Aperture สำหรับการตรวจจับและระบุเป้าหมายระยะไกล รวมถึงระบบนำทางเฉื่อย และระบบระบุตำแหน่งบนโลก การรวมกันของเทคโนโลยีบนเครื่องทำให้ AC หนึ่งสามศูนย์ สามารถโจมตีสองเป้าหมายพร้อมกันได้ AC หนึ่งสามศูนย์ ได้เข้าร่วมการรบเป็นครั้งแรกในช่วงสงครามเวียดนามเมื่อปลายปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด และความกดดันที่จะทำงานให้สำเร็จนั้นมหาศาล ขณะที่สหรัฐเองก็มีการประท้วงต่อต้านสงครามทั่วประเทศ เนื่องจากจำนวนทหารในเวียดนามสูญเสียเพิ่มขึ้น ซึ่งเวียดนามเหนือได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขามีความอดทนและฟื้นตัวได้ดีกว่าสหรัฐ ในขณะที่การสูญเสียของสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ AC หนึ่งสามศูนย์ ไม่เคยถูกมองว่าเป็นตัวแก้ปัญหาสำหรับปัญหาทั้งหมดของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มันก็ให้บางสิ่งที่แตกต่างอย่างแน่นอน ความสามารถของเครื่องบินโจมตีในการให้การสนับสนุนทางอากาศที่ใกล้ชิดและต่อเนื่องได้พิสูจน์แล้วว่ามีค่าอย่างยิ่งสำหรับทหารบนพื้นดิน และได้ช่วยชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน ปัญหาหลักของ AC หนึ่งสามศูนย์ คือพวกมันเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างง่ายสำหรับปืนต่อต้านอากาศยาน และด้วยเหตุนี้ภารกิจสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้ส่วนใหญ่จึงเกิดขึ้นในเวลากลางคืน หรือมีการสนับสนุนทางอากาศในเวลากลางวัน ซึ่งมักจะมาพร้อมกับ เอฟ สี่ Phantom ทู ในระหว่างสงคราม AC หนึ่งสามศูนย์ หลายลำได้ติดตั้งระบบตรวจจับความผิดปกติของสนามแม่เหล็กที่เรียกว่า Black Crow ซึ่งเป็นอุปกรณ์แบบ Passive ที่มีความไวสูงพร้อมเสาอากาศแบบ Phased Array โดยพื้นฐานแล้วระบบ Black Crow ถูกใช้เพื่อตรวจจับความผิดปกติในสนามแม่เหล็กโลก โดยเทคโนโลยีนี้ถูกใช้ครั้งแรกเพื่อค้นหาเรือดำน้ำที่จมอยู่ใต้น้ำ ซึ่งสามารถนำมาค้นหาคอยจุดระเบิดที่ไม่มีการป้องกัน ซึ่งอยู่บนรถบรรทุกที่เดินทางไปตามเส้นทางโฮจิมินห์ได้ดีพอๆกัน สิ่งนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ Truck Hunting และในบรรดา AC หนึ่งสามศูนย์ หก ลำที่ถูกยิงตกในช่วงสงคราม สี่ ลำถูกยิงตกขณะบินลาดตระเวนหาเป้าหมายตามเส้นทางโฮจิมินห์ สหรัฐรายงานว่ามีรถบรรทุกมากกว่า หนึ่งหมื่น คันถูกทำลายโดย AC หนึ่งสามศูนย์ ในช่วง แปด ปีที่พวกเขาอยู่ในเวียดนาม ในช่วงที่เหลือของสงครามเย็น AC หนึ่งสามศูนย์ ได้เข้าร่วมในปฏิบัติการทั่วโลกในปานามา เครื่องบินโจมตีติดปืนหนึ่งลำได้รับรางวัล Mackay Trophy สำหรับการบินที่มีเกียรติที่สุดแห่งปี หลังจากทำลายกองบัญชาการของกองกำลังป้องกันปานามา และศูนย์บัญชาการและควบคุมหลายแห่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากสถานทูตสหรัฐในอิหร่านถูกโจมตี AC-130 หลายลำถูกส่งไปยังพื้นที่นั้น ในขณะที่สหรัฐพิจารณาการตอบโต้ โดยการโจมตีตอบโต้ภายในอิหร่านได้รับการพิจารณาเพียงช่วงสั้นๆ แต่เครื่องบิน AC-130 กลับล้มเหลวในปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation Eagle Claw ซึ่งเป็นความพยายามกู้ภัยของสหรัฐที่ล้มเหลว ซึ่งจบลงด้วยการเสียชีวิตของทหารสหรัฐ แปด นาย ตลอดทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ AC-130 มีส่วนร่วมในปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมทั่วโลก รวมถึงเฮติ โซมาเลีย ไลบีเรีย แอลเบเนีย และยูโกสลาเวีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พวกเขาเข้าร่วมในสงครามอ่าว และได้พิสูจน์อีกครั้งว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับกองกำลังที่อยู่บนพื้นดิน ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด AC-130 ได้เลือกที่จะบินวนอยู่เหนือสนามรบเพื่อปกป้องนาวิกโยธินที่อยู่ด้านล่าง และในที่สุดก็ถูกยิงตกโดยขีปนาวุธทำให้ลูกเรือทั้ง สิบสี่ นายเสียชีวิต ในเหตุการณ์โจมตีนายวันวันได้นำมาซึ่งยุคใหม่ของความขัดแย้ง เมื่อสงครามต่อต้านการก่อการร้ายเริ่มต้นขึ้น AC-130 มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากในทั้ง Operation Enduring Freedom ในอัฟกานิสถาน และ Operation Iraq Freedom พวกมันมีบทบาทสำคัญในช่วงแรกของสงครามในอัฟกานิสถาน และถูกใช้เพื่อโจมตีเป้าหมายของกลุ่มตอลิบาน ที่ถูกเรียกโดยกองกำลังพิเศษบนพื้นดิน ในอิรัก AC-130 มักจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้ ซึ่งมักจะอยู่เหนือพื้นที่ในเมือง เพื่อต่อสู้กับผู้ก่อความไม่สงบบนพื้นดิน และการใช้งานของพวกมันก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกลุ่มสิทธิมนุษยชน แต่เหตุการณ์ที่น่าอับอายที่สุดที่เกี่ยวข้องกับ AC-130 ไม่ได้เกิดขึ้นในอิรัก แต่เป็นอัฟกานิสถาน ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันสิบห้า AC-130 ได้เข้าใกล้โรงพยาบาลในเมืองคุนดุสในอัฟกานิสถาน ซึ่งแหล่งข่าวได้ระบุว่าเป็นที่พักของนักรบฝ่ายศัตรู และเริ่มยิงใส่ AC-130 ได้ทำลายโรงพยาบาลก่อนที่จะมุ่งหน้ากลับบ้าน พร้อมกับภารกิจที่ดูเหมือนจะสำเร็จ แต่โรงพยาบาลที่เครื่องบินโจมตีไม่ได้มีผู้ก่อความไม่สงบเลย แต่เป็นโรงพยาบาลที่ดำเนินการโดยองค์กร Doctors Without Borders การโจมตีครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง คนในโรงพยาบาล และบาดเจ็บอีก สามสิบ คน และยังคงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เกี่ยวข้องกับพลเรือนที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถาน รายงาน สามพัน หน้าโดยชาวอเมริกัน ได้อธิบายชุดของความผิดพลาดที่น่าตกใจที่นำไปสู่การโจมตี และในที่สุดทหาร สิบหก นายก็ถูกลงโทษสำหรับการกระทำของพวกเขา แม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นการลงโทษภายใน และไม่มีการสอบสวนทางอาญาใดๆเกิดขึ้น มันชัดเจนว่าไม่มีช่วงเวลาใดที่ผู้ที่อยู่บน AC หนึ่งสามศูนย์ หรือกองกำลังพิเศษบนพื้นดิน รู้ว่าอาคารนั้นเป็นโรงพยาบาล และโศกนาฏกรรมดังกล่าวเกิดขึ้น การบรรยายสรุปก่อนการบินที่เร่งรีบ และปัญหาบนเครื่องกับวิทยุดาวเทียม ซึ่งหมายความว่าลูกเรือไม่สามารถอัปโหลดฐานข้อมูล หรือส่งและรับอีเมล หรือข้อมูลสำคัญอื่นๆ ที่อาจป้องกันเหตุการณ์นี้ได้ การโจมตีในคุนดุสเป็นเครื่องเตือนใจที่น่าสลดใจว่า AC หนึ่งสามศูนย์ เหล่านี้มีพลังแค่ไหน และสิ่งต่างๆจะเลวร้ายแค่ไหน เมื่อพลังการยิงที่น่ากลัวของพวกมันถูกนำไปใช้ผิดทาง เพื่อที่จะเข้าใจว่า AC หนึ่งสามศูนย์ มีความสำคัญแค่ไหนตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณแค่ต้องดูสถานะอันน่าเคารพที่ผู้คนบนพื้นดินมอบให้มัน บทบาทของมันในสงครามเวียดนามอาจไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนกระแสของความขัดแย้งให้เป็นคุณกับอเมริกา แต่มันก็มีส่วนสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัย ความสำเร็จในเวียดนามทำให้การใช้งานของมันขยายออกไปอย่างมาก และตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้ว่าทหารสหรัฐจะปฏิบัติการโดยไม่มี AC หนึ่งสามศูนย์ หรือเครื่องบินโจมตีติดปืนประเภทอื่นๆ เครื่องบินเหล่านี้เป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่แค่เครื่องบิน และก็ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ ความสามารถของมันในการบินวนอยู่เหนือเป้าหมายเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในขณะที่ประสานงานกับทหารบนพื้นดิน ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่ร้ายกาจและเชื่อถือได้มากที่สุดที่กองทัพอากาศสหรัฐมี